ก็สวัสดีทุกท่านเลยเนี่ยพบกับผม Minikuma อีกแล้วนะฮะนี่ผมจะพูดเรื่อง 5 Anime แนวรักใสๆที่ต้องควรดูนะฮะจะเป็นยังไงไปชมกันฮะขอบอกไว้ก่อนนะผมจัดอันดับพวกนี้มานะผมจัดอันดับเองล้วนๆนะฮะตามความชอบของผมนะใครชอบอันไหนก็ Comment ไว้เลยเนี่ยก็ต้องขอโทษเสียงรบกวนพวกนี้ด้วยนะพวกสัตว์พวกนี้นะไก่หมาหอยหมาเม่นพวกนี้นะแล้วก็เสียงรถต่างๆนานาพวกนี้ด้วยนะผมอัดตอนเช้าไงประเด็นนะไปชมกันนะ อันดับที่5คิมินิโทโดเกะนะฮะโคโรนุมะซาวาโกะนะถูกเรียกว่าซาดาโกะนะจากเพื่อนร่วมห้องของเธอเนี่ยเนื่องจากความคล้ายคลึงกับตัวละครใน The Ring นะฮะซึ่งซาวาโกะเนี่ยถูกคนรอบข้างหวาดกลัวและเข้าใจผิดมาตลอดเนื่องจากรูปลักษณ์ภายที่น่ากลัวของเธอนะที่ข่าวลือหรือว่าซาวาโกะมีพลังจิตสัมผัสนะแก่กล้าสามารถสาปแช่งผู้คนได้จริงๆแล้วรูปลักษณ์ของซาวาโกะเนี่ยต่างจากภายนอกมากนะเพราะเธอเป็นคนอ่อนหวานและขี้อายซ้ำเธอยังต้องการเป็นเพื่อนกับทุกๆคนอีกต่างหากนะแต่ไม่มีใครเข้าด้วย เมื่อเด็กหนุ่มยอดนิยมอย่างคาเซฮายะได้เข้ามาพูดคุยกับเธออย่างเป็นธรรมชาตินะไม่หวาดกลัวเธอเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างของเธอได้เปลี่ยนไปเธอพบว่าเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกใหม่ที่สดใสนะฮะพยายามที่จะผูกมิตรกับคนอื่นและผู้คนก็สามารถมาพูดคุยได้มากยิ่งขึ้นนะเธอก็มีคาเซฮายะเป็นต้นแบบนะฮะเธอสามารถเป็นเหมือนคาเซฮายะที่พูดคุยกับทุกคนได้อย่างธรรมชาติและสดใสร่าเริงในขณะเดียวกันความรักของทั้งสองก็เพิ่มพูนอย่างมากมากขึ้นแบบช้าๆนะฮะเรื่องราวของซาวาโกะจะเป็นไงตามได้เลยนะเรื่องนี้ผมก็ชอบมากเนี่ย อันดับที่4โทนาริโนะไคบุสุคุงนะฮะเรื่องราวมัธยมปลาย2คนนะที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมิสุทานิคิซุคุนะฮะผู้หญิงที่สนใจเรียนเรื่องเดียวนะขณะเดียวกันโยชิดะฮารุนะฮะหนุ่มเจ้าปัญหาของโรงเรียนที่จะมักก่อเรื่องไม่เว้นแต่วันนะฮะจนสร้างความลำบากใจกับทุกๆคนเนี่ยแต่เขาดันมานั่งข้างคิซึคุจนเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาไม่ขาดสายนะที่ทำไมเรื่องย่อสั้นอย่างไรขออธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะเรื่องนี้พระเอกแม่งเรียนเก่งกว่านางเอกอีกนะฮะทั้งที่นางเอกแม่งเรียนแบบไปไกลแล้วนะฮะแต่พระเอกแม่งเรียนเก่งชิบหายตอนม.ต้นแม่งไม่ไปโรงเรียนนั่งแต่อ่านหนังสืออยู่บ้านนะฮะ อันดับที่3ซากุระโซนะฮะได้ยินเสียงนกปะแม่งโคตรรำคาญเลยนะก็ทนฟังไปนิดนึงนะ แม่งเอ้ยนกจิบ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  ชิเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบอกตัวเองนี่แหละครับโซลาตะคันดะนะเขาอาศัยอยู่ในหอพักซากุระโซนะเป็นหอพักที่เต็มไปด้วยเหล่าเด็กมีปัญหามากมายนะและในวันหนึ่งก็มีสาวน้อยมาชิโร่ชินะนะได้เข้ามาอาศัยอยู่ในหอพักนี้ด้วยเธอมีฝีมือทางด้านศิลปะในระดับยอดเยี่ยมมานะครับต่อมาโซลาตะคิดว่าเขาควรปกป้องมาชิโร่จากเหล่าคนที่ประหลาดในหอพักซากุระโซนะแต่ว่าชิโร่ก็ยังมีความลับที่น่าแปลกใจอยู่ด้วยเช่นกันนะนั่นก็คือเธอดูแลตัวเองไม่เป็นเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องหรือแต่งตัวยิ่งไปกว่านั้นเหล่าเพื่อนๆในหอพักยังได้แต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้านายของมาชิโร่ดังนั้นโซลตะจึงต้องคอยสอนให้เธอเป็นเหมือนสาวน้อยทั่วไปนะและยังเรื่องราววุ่นต่างๆจึงเกิดขึ้นเนี่ยโหเรื่องนี้แบบ ใครไม่ดูไม่ได้จริงหรือผมชอบคนเดียวไม่รู้นะฮะ อันดับที่2เงียวกะเนี่ยเรื่องนี้แบบ ชอบมาก ชอบไปไหนชอบหมด3 2 1เนี่ยผมชอบแบบเป็นพิเศษเลยเนี่ยเฮียวกะหรือซีรีส์นักสืบชมรมวรรณคดีคลาสสิกนี้กล่าวถึงการรวมกลุ่มของชมรมที่เกิดขึ้นจากเด็กหนุ่มและเด็กสาว2คนที่ต่างกันอย่างสุดขั้วนะฮะ2คู่นะฮะคู่แรกคือเด็กหนุ่มสมองใสแต่ขี้เกียจในทุกๆเรื่องนะครับเรื่องกับเด็กสาวที่ขี้สงสัยที่อยากรู้อยากเห็นไปทุกอย่างนะกับคู่ของเด็กหนุ่มหัวไวขี้เล่นรักอิสระกับเด็กสาวปากร้ายสุดจริงจังนะซึ่งทั้ง4คนนี้นะจะนำผู้ชมไปสู่เรื่องที่ลี้ลับหลายเรื่องในรั้วโรงเรียนนะรวมไปถึงการสังเกตในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รอบตัวของผู้ชมกลายเป็นสิ่งที่น่าค้นหาได้ทันทีเนี่ยเรื่องนี้ได้รับการยกย่องมากในแง่ของผูกปมปริศนาเรื่องเล็กๆเนี่ยให้น่าติดตามมากที่สุดเนี่ยและคุณภาพงานสร้างระดับฮารุฟูมูวี่เนี่ยนี่คืออะไรไม่รู้ที่เนียบทุกฉากในเรื่องเนี่ยเอาจริง แม่งสวยมากนะไม่ดูไม่ได้นะพระเอกแม่งโคตรฉลาดเลยเนี่ยแต่ขี้เกียจไปหน่อยอย่าเดินเดี๋ยวไม่ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจเก่งนะครับสมองยิ่งกว่าไอน์สไตน์ภาค 8 อันดับที่1โทราโดระนะนี่ครับอันดับที่1ครับผมแยกไปได้จากเฮียวกะหรือโทราโดระดีนะจริงเราจบอันนี้แล้วก็ไปแล้วนะแบบที่รำคาญนกจริงผมสงสารคนดูจริงเลยคนดูจะได้ยินเปล่าวะไม่รู้นะโทราโดระนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทาคาชิริวจินะฮะชายหนุ่มที่มีดวงตาแข็งกร้าวนะดุดันนักเลงจนใครก็ต้องเกรงกลัวแต่จริงๆแล้วริวจิมีนิสัยสุภาพอ่อนโยนชอบทำงานบ้านเนี่ยชอบทำอาหารและไอซากะไทกะสาวน้อยตัวน้อยนะฮะตัวเล็กจนดูเหมือนตุ๊กตาแต่นิสัยดุเหมือนเสือนะจนใครเขาเรียกว่าแม่ฝ่ามือพยัคฆ์โทราโดระนะเปิดในเรื่องโทราโดระเปิดเรื่องในวันที่ high school ปี 2 ของริวจิเข้ามาโรงเรียนด้วยความดีใจนะเมื่อพบว่าได้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนสนิทคิมารุคูซากุนะฮะชายหนุ่มแว่นสามตานิสัยดีมันจะเป็นไงของโทราโดระนะฮะว่าเรื่องนี้สนุกมากสนุกมากจริงนะแม่งตอนจบแม่งโคตรหักมุม เหี้ยไก่นะไก่ได้ยินเสียงไก่ปะ ก็จบแล้วเนี่ยสำหรับ5 Anime ที่แนวรักใสๆที่ต้องดูนะฮะ บายครับ รำคาญเสียงไก่แล้วก็เสียงนกนี้นะแม่งไม่น่าตอนเช้าเลยนะครับบายครับเจอกันผมครับบาย